ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຢູ່ໃนลาวและอยู่ต่างประเทศนะ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิดสุผู้สุคนนะ เป็นที่เรื่องฮือฮากันบ่หยุดบ่หย่อนนะยังบ่ทันเซากับอันกองประกวดมิสแกรนด์เนาะอ่า International ปี สองพันยี่สิบสี่นะที่จัดขึ้นณประเทศไทยเนาะก่อนหน้านั้นก็ได้มีดราม่าเนาะอ่ากับมิสแกรนด์เมียนมาเนาะหลังจากที่ได้หับมงลงไปแล้วกะ อ่า ดี เอ็น ก็มาญาดเอามงออกจากหัวแล้วก็สายสะพายออกเนาะอ่าแทบจะว่าอยากโยนลงพื้นพุ่นละดีแต่ว่ามีคนหับทันเนาะ ซึ่งนางงามเมียนมาเนี่ยนะล่าสุดเนาะก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะ ว่าจะขอคืนมงบ่ขอหับมงอีกต่อไป โดยที่ว่าเจ้าตัวหันให้เหตุผลและก็ยืนยันว่าบ่รับตำแหน่งรองอันดับสองเพราะว่าบ่คุ้มกับเงินที่ทุ่มเทไปนะ อ่าและแถมบ่พอหันเนาะมิสแกรนด์หันอ่าเมียนมายังตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของรางวัล Miss อ่า Popular Vote เนาะและก็ Country Power of the Year เนาะอ่าพร้อมกับย้ำว่าควรจะได้ทั้ง สาม ตำแหน่งเนาะ และจะบ่เช่นนั้นเราจะกลับเมียนมาพร้อมกับอ่า เอ็น ดี นะ และเรื่องเหนืออื่นใดนั่นกับบอสนวัตเนาะก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะเว้าถึงเรื่องนี้คือกันเนาะคือจะบ่ถอนมิสแกรนด์เมียนมาออกเนาะรองอันดับสองค่ะนะ อ่าแล้วก็ จะจะบ่เอาไผขึ้นมาแทนและก็ จะบ่เอาออกเนาะจะถ้าเมื่อที่อ่ามิสแกรนด์เมียนมาหันอยากกลับมาพื้นที่ตรงนี้แล้วก็พร้อมจะเปิดรับเสมอนะ ส่วน เอ็น ดี นะเมียนมาหั่นนะทางบอสนวัตก็บอกว่าได้ยกเลิกสัญญาและก็บ่ขอร่วมงานอีกต่อไปคือ blacklist ว่าซั่นล่ะเนาะ นั่นเหนืออื่นใดนั่นก็คือเจ้างามอยู่ แต่เจ้าก็ต้องเข้าใจว่ามีคนงามกว่านะ อย่างเช่นว่าอ่า เจ้างามอยู่ แต่ก็มีนางงามจากประเทศอินเดียงามกว่าเจ้า เรื่องนี้หันควรจะควบคุมอารมณ์นะวุฒิภาวะควรมีนะ เพราะว่าอายุหันเกิน สิบแปด แล้วนะคะควรจะมีวุฒิภาวะให้หลายกว่านี้นะ และก็บอกเลยว่าตอนที่เขายืนรวมกันทั้ง สาม คนนะเนาะทั้งอินเดีย ฟิลิปปินส์และก็เมียนมาเนาะ ซึ่งผสมผสานแล้วนี่ก็คืออินเดียสวยงามหลายก่อนนะทุกอีกอย่างคนที่เข้ามาประกวดหันก็หวังที่จะได้ตำแหน่งรางวัลที่หนึ่งเบิดนะแต่ว่าของเจ้าหนนะเจ้ามาจาก เจ็ดสิบกว่าประเทศแล้วเจ้าได้เข้ามาฮองอันดับสองแล้วถือว่าเจ้าก็เก่งหลายที่สุดเนาะเจ้าน่าจะภูมิใจในตัวเองเนาะ อ่าบ่คาดหวังและจะบ่ได้ผิดหวัง ถ้าเกิดเจ้าคาดหวัง เวลาเจ้าบ่ได้ตามความหวัง เจ้าก็อาจจะแบบ น้อยไปฉะนั้นละการแข่งขันบนเวทีจะต้องฮู้ว่าเจ้างามแล้วก็ต้องมีคนงามกว่าเจ้าอีก เจ้าเก่งแล้วก็ต้องมีคนเก่งกว่าเจ้าอีกเนาะ วงการที่คำว่าขึ้นชื่อว่าการแข่งขันนี่มันจะมีแบบนี้เนาะบ่คาดหวังและจะบ่ผิดหวังนั่นเองนะ ถ้ามีความเป็นมืออาชีพนะเพราะว่า อ่าตัวแทนแต่ละประเทศอะนะอย่างประเทศไทยเป็นต้นนะ ไทยเองก็เชียร์เชียร์คนไทยเองนั่นแหละนะ แต่เขาบ่ได้เข้าฮอบคนไทยก็ยังอยู่ที่อัน top สาวคนนะเขาก็บ่ได้รับรางวัลแต่ เขาก็ ยังเก็บอารมณ์เก็บกดทุกอารมณ์ไว้เก่งหลายเนาะประเทศไทย ทั้งๆที่ประเทศไทยก็เป็นเจ้าภาพนี่พม่านี่ควรจะเบิ่งเจ้าภาพ อ่า ประเทศไทยนะหลายๆนะอย่าชูใส่อารมณ์ กับความคาดหวังหลายเกินไปนะบ่ว่าแต่ว่าหน้าเวทีเนี่ยนะเวทีอื่นก็คือกันนะทุกทุกอย่างคือขึ้นมาขึ้นการแข่งขันนะแล้วก็ได้มีคนออกมาเว้าถึงเรื่องอ่า Miss Popular Vote นะว่าสาเหตุหยังที่ นางงามอ่าบ่ได้นะ ค่อยมีคลิปมาให้พวกแกเบิ่งไปเบิ่งคลิปวิดีโอกัน
อย่างหนึ่งคือเรื่องของการโหวตนะที่ทาง เอ็น ดี เอที่ทาง เอ็น ดี ของพม่าออกมาพูดนะ
อืม
อันนี้ต้องพูดตรงๆให้เล่าให้ฟังเลยนะว่าจริงๆแล้วการโหวตมันจะมีการบีบบีทกันเนาะ
อืม อืม
อืม
ซึ่งทางกองก็ถ้าทางกองบอกใครว่ามีการบีทซึ่งจะมีตัวแข่งอยู่ประมาณ
อืม
สามสี่
อืม
ใช่ใช่
ตัวเนี่ย นั่นแสดงว่าทางกองอ่ะให้ใจ
ใช่
ที่บอกว่าคุณจะบีทไหมถ้าคุณบีทอ่ะคุณจะได้นะแต่ถ้าคุณไม่บีทเขาก็ปล่อยไงเขาก็จะได้ให้อีกคนนึง
อืม อืม อืม
อืม
อืม
เขาไม่ได้จะมาเอาเงินอะไรคือเพราะว่าการโหวตยังไงก็ต้องใช้เงินอยู่แล้ว
อืม ใช
อืม่
แต่แค่ว่าคุณโอนเข้ามาเลยเพื่อที่จะชนะเลย
อืม
อืม
หรือจะเอายังไงมันเป็นเรื่องปกติมันการที่เขามาบอกแสดงว่าเขาอ่ะ เห็นว่าคุณมีสิทธิ์ว่าจะได้
ใช่
อันนี้เล่าให้พวกทางเมียนมาฟังให้เข้าใจนะเธอ
อืม
ถ้าเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะให้มากกว่าถ้าคุณให้มากมันก็จบแต่ถ้าคุณไม่ให้มันก็จบ
ใช่ ใช่ ใช
แต่คือถ้าคุณถ้าคุณวางปุ๊บมันก็จะได้รางวัลเลยอัน่นี้คือความชัดเจนที่ทางกองเขาอันนี้ในมุมมองของเรานะ
่ ใช
เป็นเรื่องปกตินะ
ใช่
ทางกองเขาก็ให้ให้สิทธิพิเศษ
อืมอืม
ใช่
อันนี้แสดงว่าเขาให้ใจคุณ
ใช่ คุณต้องมองแบบนี้นะ
ซึ่งมันจะมีคน bid up อยู่สามประเทศ
อืม
คืออินโดนีเซียที่เขาให้แน่ๆเลยแล้วเมื่อวานเขาก็ได้
ใช่ค่ะแล้วก็เวียดนามอืม
สองก็คือเวียดนาม
อืม
สามก็คือเมียนมา
ใช่
นะคะซึ่งมาจากการโหวตซึ่งตัว เอ็น ดี อ่ะช่วยกันโหวตนะทีนี้ประเด็นคือทางเวียดนามเขาก็ไม่โอเคว่าทำไมเขาไม่ได้เพราะเขาก็ใส่เยอะ
อืม ใช่ ใช่ตอน
อืม
สรุปว่า
แรกเวียดนามอยู่ที่หนึ่งเลยนะอ่าแล้วทีเนี้ยมาดามมาดามเนี่ยพอเขาพอเขาเห็นว่าเขาไม่ได้อ่ะเขาก็ลุกขึ้นไปถามเลยนะคะทุกคนประเด็น
ใช่ สรุปว่า เวียน อืมว่าทำไมเขาไม่ได้
อันนี้อันนี้ทุกคนลองทุกคนลองฟังแล้ววิจารณญาณดูนะ เอ็น ดี เวียดนามนะคะพอทันทีที่เขารู้ว่าเขาไม่ได้โหวตเขาลุกขึ้นไปถามทีมงานของแกรนเลยแล้วถามว่าทำไมเขาถึงไม่ได้เพราะเมื่อกี้เขาอยู่อันดับหนึ่งทีมงานของแกรนเปิดให้ดูเลยค่ะนี่ค่ะหลักฐานคุณอีวานฟาดมาหนึ่งล้านสุดท้าย
ไม่ได้ อีวานฟาดมา หนึ่งล้านบาทเอ้ยเออหนึ่งล้านบาทใช่ไหม
หนึ่งล้านบาทวินาทีสุดท้ายถูกต้อง มาดามบอกว่าไงโอเคจบรู้เรื่อง
อืม
ยอมรับผลการตัดสินเพราะอีวานโหวต
คือ นี่
ใส่มาอีกหนึ่งล้าน
เป็น พี ดี เราก็โหวตเหมือนกัน
อืม
ถ้าถึงเวลาลูกเราจะได้เราก็ฟาดเหมือนกันมันเป็นเรื่องปกติของการโหวต
ถูก มันมันนี่โชว์อยู่แล้วค่ะ
ว่าอยากได้ทั้งสามตำแหน่งนั่นต้องไปประกวดคนเดียวนะ ຕ້ອງໄປປະກວດຄົນດຽວໄດ້ ເຖິງຈະໄດ້ທັງສາມຕຳແໜ່ງນັ້ນມານະ ແພ້ແລ້ວກໍຜ່ານເນາະ ເພາະວ່າມັນຈະເບິ່ງວ່ານາງງາມບໍ່ມີອັນສປີບໍ່ມີສປິຣິດນະ ບໍ່ມີອັນຄວາມເປັນມືອາຊີບເນາະ ຖ້າເກີດວ່າເຈົ້າໄດ້ຕຳແໜ່ງໄປກໍບໍ່ສົມຄວນກັບເຈົ້າເນາະ ກັບສິ່งที่เจ้าเฮ็ดออกมานะ แล้วก็มีคนไปขุดอันภาพเก่าๆของนางมาที่นางยกกล้องวิดีโอหั่นนะ ที่นางยกกล้องโทรศัพท์ของเราหั่นนะหนีจากนางงามผู้อื่นนะ อาจจะด้วยเหตุผลใดก็อย่าเนาะเบิ่งแล้วก็คือแบบแอนตี้คนอยู่ข้างๆนะ ที่นางงามคนอื่นที่จะมานั่งนะ ซึ่งณตอนเวทีประกวดหั่นนะนะก็บอกแล้วว่า นางงามอินเดียก็เขาก็งามสูสีกันมาเนาะเวลาย่างมาก็คือนางงามอินเดียก็จะเลิศเจิดจ้ามาพร้อมกับออร่ามาเต็มนะ ได้รองอันดับสองแล้วก็ควรจะภูมิใจเนาะปีนี้บ่ได้เฮาก็พัฒนาตัวเองขึ้นตื้มนะ อ่าน้องคนขึ้นมาใหม่เขาก็ เบิ่งตัวเองเป็นตัวอย่างแม่นบ่ก็ต้องพัฒนาอ่าตัวเองขึ้นตื้มนะสปิริตนะอีหยังหลายๆอย่างนะ ควรจะเป็นต้นแบบอย่างให้กับนางงามรุ่นต่อไปบ่แม่นมา พอบ่ได้ที่หนึ่งนะความหวังหันก็คือเขาก็ตั้งใจแล้วว่าจะได้ที่หนึ่งนะมงต้องลงว่าซั่นแหละเนาะ แต่ว่าสุดท้ายเห็นบอกคาดหวังเกินไปจะเห็นให้แทบจะเป็นลมไปเลยละเวลาบ่ได้เนาะ จะบอกว่าจะเอาทุกมงนี่บ่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาตำนานนี่ได้นะกองประกวดนางงามอินเตอร์เนชั่นแนลเนาะถ้าจะเอาตำนานนั้นได้ตำนานมันอยู่โดนได้ คือจริงๆท่านนางก็คือตั้งใจคิดในใจแล้วนะว่านางต้องได้นะบ่ซั่นนางจะบ่ผิดหวัง ซึ่งเราหนนะบ่เลือกนะ การงานเนาะแต่ว่าเราเลือกคัน เอ็น ดี นะก็น่าเสียดายกับนางงามเมียนมาอยู่ที่เราบ่เลือก อาชีพที่จะเกิดขึ้นณต่อไปอนาคตข้างหน้านะเราก็เลือกอ่า เอ็น ดี ของเรานะอ่ะ แนวใดกะคือว่าละบอสนวัตกะเปิดให้โอกาสนะ ให้นางกลับมาอยู่นะยังบ่ทันได้ปลดนางออกแล้วก็ถ้าให้นางคิดได้แล้วก็ให้นางกลับมานะเอา